สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู แหนมคลุก เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำข้าวคลุก วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ข้าวสวย แป้งทอดกรอบ หมูสับ น้ำเปล่า ใบมะกรูด พริกแกงหยาบ ไข่ไก่ ผงนัว ผงปรุงรส เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแหนมและเครื่องปรุงกันต่อครับ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย แหนมหมู ใบสะระแหน่ พริกจินดาแดงซอย ต้นหอมซอย มะนาว หอมแดงซอย พริกแห้งทอด น้ำปลา เดี๋ยวเราจะมาทำการซอยใบมะกรูดกันก่อนนะครับ ก็ทำการซอยใบมะกรูดนะครับ เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ใบมะกรูด ยิ่งใส่มากก็ยิ่งจะหอมมากนะครับ ส่วนใบมะกรูดนี้เราก็จะนำไปผสมลงไปกับข้าวคลุกนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวซอยไปทั้งหมดก่อนเลยนะครับ ก็ติดตามชมขั้นตอนและวิธีการทำแหนมคลุกกันต่อไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเมนูหน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันอีก นี่ก็คือข้าวสวยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการลงมือคลุกข้าวคลุกกันก่อนนะครับ ก็นำไข่ไก่นะครับ ใส่ลงไปในข้าวสวย แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส ผงนัว ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ สำหรับผงนัว แล้วก็ตามด้วยพริกแกงหยาบนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับ ใส่หมูสับใส่ลงไป แล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน คลุกเคล้าทั้งหมดให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการทำข้าวคลุกนะครับ ที่จะนำไปคลุกกับแหนมนะครับ ก็ทำการคลุกไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ ที่เราก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดมาก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ ก็จะเข้ากันดีทั้งหมดแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้าวคลุก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำใบมะกรูดซอยนะครับ ใส่ลงไป ใบมะกรูดซอยใส่ลงไปก็จะทำให้ข้าวคลุกของเรามีความหอมมากนะครับ หอมสมุนไพร ก็ทำการคลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ใบมะกรูดเราทั่วผสมทั่วกับข้าวคลุกนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ กับขั้นตอนการทำแหนมคลุกนะครับ ที่เมื่อเราคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำข้าวคลุกไปทำการปั้นกันต่อนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการปั้นข้าวคลุกกันก่อนนะครับ ก็ทำการปั้นเป็นลูกนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการปั้นข้าวไปจนหมดเลยนะครับ ปั้นใส่จานเตรียมเอาไว้ก่อน เมื่อปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะนำไปทำการทอดกันต่อนะครับ ก็ขอตัวปั้น ข้าวคลุกไปทั้งหมดก่อนนะครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือข้าวคลุกที่เราปั้นทั้งหมดแล้วนะครับ พักใส่จานเอาไว้ เตรียมนำไปลงทอดต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมแป้งทอดกรอบกันก่อนนะครับ นำแป้งทอดกรอบใส่ชาม แล้วก็เติมด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าเราทยอยใส่นะครับ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวทั้งหมด เพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ทีเดียวทั้งหมดอาจจะทำให้ แป้งเราเหลวเกินไปนะครับ เวลานำข้าวคลุก มาชุบแป้ง จะทำให้ แป้งไม่ค่อยติดกับข้าวคลุกนะครับ ดังนั้นแป้งที่เราผสมก็ ต้องให้มี ความหนืดนิดนึงนะครับ อย่าเหลวจนเกินไป ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับ กับขั้นตอนการทำแหนมคลุกนะครับ เมนูอร่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำตามได้นะครับ ผมจะลง รายละเอียดของวัตถุดิบต่างๆไว้ให้ ที่ด้านล่างนะครับ ก็ลองเข้าไป ติดตามชมกันได้นะครับ นี่เมื่อเราผสมแป้งมาจนได้ที่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปลงมือทอดกันเลยนะครับ ก็นำกระทะตั้งเตานะครับ แล้วก็นำน้ำมันนะครับ เทใส่ลงไปในกระทะนะครับ น้ำมันที่ใช้ทอดเราก็จะใช้น้ำมัน มากนิดนึงนะครับ เมื่อเวลาทอดแล้วก็จะได้ ออกมากรอบ และสีสันน่าทานนะครับ นี่เมื่อเราตั้งน้ำมันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ น้ำมันเราก็เริ่มที่จะร้อนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเทสน้ำมันดูนิดนึงว่า ร้อนได้ที่พร้อมที่จะนำข้าวคลุกเราลงไปทอดหรือยังนะครับ การเทสน้ำมันเราก็จะนำแป้งที่เราผสมไว้ใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราใส่ลงไปแล้ว แป้ง ลอยตัวขึ้นมาทันทีเลยก็แสดงว่าน้ำมันเราเริ่มร้อนได้ที่แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อแป้งที่เราเทสไว้นะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการตักแป้ง ขึ้นก่อนนะครับ แล้วเราค่อยจะนำ ข้าวคลุก ที่เราปั้นเป็นลูกไว้นะครับ ลงไปผสมคลุกกับ แป้งก่อน แล้วนำลงมาทอดในน้ำมัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราก็นำข้าว ข้าวคลุกเรา ผสมกับแป้งแล้วนำลงไปทอดนะครับ เดี๋ยวก็จะนำ ข้าวคลุกนะครับ ลงไปทอดทั้งหมดเลยนะครับ ก็ติดตามชมขั้นตอนการทำกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่เมื่อเราตั้งทอดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ พลิก ข้าวคลุกของเรานะครับกลับด้านนะครับ จะเห็นว่า สีสันเริ่มเหลือง นะครับเริ่มจะได้ที่แล้ว สำหรับ ด้านแรกที่เรานำลงไปทอดนะครับ ก็ทำการพลิกกลับด้านทั้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยทอดต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เมนูนี้ก็ ทำไม่ได้ยากนะครับขั้นตอนการทำรายละเอียดต่างๆก็ ชมแล้วก็ทำตามได้นะครับ นี่เมื่อเราทอดมาจนได้ที่แล้วนะครับ สีเริ่มเหลือง น่าทานแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะ ทำการตักขึ้นนะครับ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำมันเอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับ ข้าวคลุกของเรานะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก สีเหลืองกรอบน่าทานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ นำไปพัก ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำลงชาม พักสะเด็ดน้ำมันนะครับเราก็จะนำทิชชู่ มาลองซับน้ำมันนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ให้ข้าวคลุกเรา มีความเย็นก่อน เดี๋ยวเรามาลงมือ ทำ แหนมคลุกกันต่อเลยนะครับ ก็นำข้าว คลุกทอด ที่เราพักไว้ ใส่ลงในชามนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะนำ แหนมนะครับ แหนมใส่ลงไป แหนมที่เรานำมาใช้ครั้งนี้ก็จะเป็นแหนมห่อนะครับ แล้วเราก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ระหว่าง ข้าวคลุกทอดกับ แหนม ให้เข้ากันดีนะครับ ก็ขอตัวคลุกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่เมื่อเราคลุกมา จนจะได้ที่แล้วนะครับ ข้าวคลุกทอดกับแหนมเราก็ เริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงรสโดย ใส่มะนาวลงไปก่อนนะครับ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะครับสำหรับมะนาว ใครชอบเปรี้ยวน้อย ก็ใส่น้อยนะครับก็แล้วแต่ความชอบ แล้วก็ใส่ พริกแห้งทอด ใส่ลงไปคลุกสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอย ต้นหอมซอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็จะมีพริกจินดาแดงซอยนะครับ ใส่เพิ่มลงไป เพิ่มรสชาติความเผ็ด อีกเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำปลาใส่ลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ เมื่อใส่น้ำปลาแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง หอมน่าทานมากเลยนะครับ กับเมนูแหนมคลุกนะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆ ขั้นตอนการทำก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมจาน ตักแหนมคลุกลงจาน เตรียมเสิร์ฟกันต่อนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ กับเมนูแหนมคลุก ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ติดตามชม ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่เมื่อเราตักลงจานแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ ใบสะระแหน่นะครับโรยหน้าสักเล็กน้อยตามด้วยพริกแห้งทอดนะครับ เมนูแหนมคลุกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆครับ นี่ก็คือหน้าตาของแหนมคลุกที่เราจัดลงจาน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ